กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่แกรนมาสเตอร์แต้มหนึ่งหมื่นสองพันนะครับเราจะไปสู่แต้มหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยกันเลยนะครับผมก็คือห้าร้อยแต้มนะมาดูกันนะครับว่าไฮไลท์ช่องไม่มีสาระจะตึงจะมันขนาดไหนนะครับผมท่านผู้ชมชุดประมาณนี้ผมแต่งชุดผมเลือกชุดมาแล้วนะชื่อผมตึงหรือเปล่าท่านผู้ชมชุดที่ผมจะมาเล่นในการขึ้นแรงหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะก็จะประมาณนั้นเลย skin ปืนก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะครับผมท่านผู้ชม เรื่องของประมาณนี้เลยก็เหมือนเดิมนะไม่ได้เติมอะไรเลยเพราะว่าไม่มีตังค์นะเราสามารถสนับสนุนได้ที่ช่องไม่มีสาระลิงก์ donate อยู่ใต้ล่างเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ของประมาณนี้เลยนะครับผมของประมาณนี้เลย ประมาณนี้แหละประมาณนี้ของประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม ไม่ได้เติมอะไรเลยนะพูดตรงๆเลยอืมก็จะเล่นประมาณนี้แหละ ไอวอลต่างๆโหก่อนไปดูไฮไลท์นะครับติดอันดับนะครับอันดับสามอันดับเจ็ดไม่สนนะว่ามันมันก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็เก็บแต้มมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วท่านผู้ชมอันเนี้ยไปไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม โอ้ยอ่ะโอ้ยเฮียแม่งมาลงก่อนเอา เอาเฮียเอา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 เน็ตกู ping เอาเน็ตกู ping เอาเน็ตกู โอ้โหแม่งกูหลงกูเปิดตาแรกแม่งกูโดนเน็ต ping โอ้โหแม่งตายหมดตี้กูว่าแล้ว อ่ะเรียบร้อยเอาลบสี่สิบเจ็ด อวย
ตรงเนี่ย
ฮะ
ควายด้วยนะพ่อมึงอ่ะ
ฮะ เอาแม่ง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 โดดก็ผิดวะ
ไม่โดนลูกฟ้าโง่
ไอ้มึงก็ไปเองดิวะ
แม่งไม่โหนี่
โอ้โหแม่งแม่งตักตักจัดเลยท่านผู้ชม
ฟังสีฟ้าโง่วันนี้วงฟ้า
ทำไมทำไมผมผมสุ่มสุ่มทีมแล้วมาเจออะไรแบบนี้วะ
วงฟ้า วงฟ้าโง่ ต้องสี่เหลี่ยม
เปิดหัวไปดิ มาดิ มาดิเปิดหัวไปดิ มาดิเปิดหัวไปดิอูซี่อูซี่ซิง มาดิโดน โดนรวมหนึ่ง เปิดหัวไปใจหนึ่ง ปาระเบิดไปใจหนึ่ง มีไหนมีไหนมาดิ มาดิครับเปิดหัวไปหกสี่เก็บสาม เปิดหัวไปแตก เปิดหัวโอ้โหอย่างเออสวัสดีครับโดนโดนลองหนึ่ง สวัสดีครับลวงสอง นั่งขี้ลวงสาม ปาระเบิดไป มาดิเปิดหัวไป ล่วงไปดิ สวัสดีครับยิงขาไป สวย ไอ้ โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิลงหนึ่ง โดนไปดิลงหนึ่ง โดนหมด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  ไอ้ไม่เห็นผม
มันไม่รู้นะว่าเพื่อนไม่เรา
ไอ้ไม่เห็นผมล่วงไปดิ
มันไม่มันไม่รู้ว่าเพื่อนไม่รู้
สวย ไอ้มาดิครับมาดิครับลงหนึ่ง สวย มาดิ
จริงด้วย
มาดิลวงสอง ลวงไปหนึ่ ง โดนโดนอีกหนึ่ง มาดิ โอ้โหหมดไหมหมดไหม มาดิอีก เอาล่วงหมดดิหมด เฮ้ยสวัสดีครับ ไอ้นี้ไอ้นี้หลุดไอ้นี้หลุด ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งดีอย่างดีล่วงไป เปิดหัวไป สวัสดีครับ ล่วงอีกหนึ่งล่วงหนึ่ง
ยังอยู่ไหม
มาดิโดนโดนล่วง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  โดนโดนล่วงอีกหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับล่วงอีกหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับล่วงอีกหนึ่ง เปิดหัวไปโอ้ยไม่ไม่ตายว่ะ ไม่ไม่ตายว่ะไม่ไม่ตายว่ะล่วงไปดิหมดตี เปิดหัวอุ้ยแดงแดงครับคุณผู้ชมเปิดหัวไปแดงแดง เปิดหัวไป ล่วง อ้าโอ้ยแดงแปด ไปเลยไป เปิดหัวไปแดงแปดไม่ตาย โดนไปดินั่งขี้ล่วง โดนอีกหนึ่ง โดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่งล่วง สวัสดีครับล่วงไปดิ โดนไปดิล่วง มาดิครับหมดตี บวกสามสอง โอ้ยไม่โดนเปิดหัวแดงแปด สวัสดีครับล่วงล่วงล่วง ไอ้ไอ้มาดิมาดิล่วงไปดิ เปิดโอ้โหเข้าหัว มาดิ ไม่ตายวะไม่จบไม่ตายวะเจอลิงเจอลิงเข้าไปมาดิครับมาดิครับล่วงไปดิ เอาเอาวิ่งกันเป็นเพื่อนเลยวิ่งกันเป็นเพื่อนเลยล่วง ผมสามเองนะครับ
มึงมาวิ่งตรงนี้หมด
เปิดหัวไปเม็ดเดียวสวัสดีครับโอ้ยรีเฟก เปิดหัวล่วง เปิดหัวแดงแปด เอาดิครับโอ้โหแดงแปด มาดิโอ้ยแดงแปด หมดยี่สิบนะครับผม โดนโดนล่วงไปดิสวย มาดิล่วง สวัสดีครับโอ้แตกหนึ่งแตกสอง มาดิมาดิทุกคนลง มาดิครับโอ้ยแดงแปด สวัสดีครับ ล่วงหนึ่ง เปิดหัวไปล่วงอีกหนึ่ง ไอตัว เปิดหัวล่วงหนึ่ง ไอตัวโอ้ย ยู เอ็ม พี เปิดหัวคมคม ไอตัว โอ้ยเปิดหัวล่วงไปดิ สวัสดีครับ ล่วง มาดิครับเปิดหัว สวัสดีครับอย่างเยอะเลย มาดิไตหนึ่ง มาดิ ไตหนึ่ง พอมาดิครับ เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ล่วงหมดตี มีตัวนะครับคุณผู้ชม ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ย ตายสองตายสองโอ้โหอยาก มาดิมาดิอีกตัวหนึ่งโอ้ยติดหัวครับผมแตกสาม กระสุนหมดพอดี มีตัวเฮ้ยไม่เห็นผม ล่วงไปดิไม่เห็นผมก็ มีตัวมานะคุณผู้ชมเฮ้ยสวัสดีครับ ตายหนึ่ง มีตัว ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง มีตัวมา โอ้ยสแนปใส่ผมเหรอล่วงไปดิ ไอ้มีตัวมาโอ้ยโอ้โหเปิดแดงแป๊ดไม่ไม่ตาย อะไรวะ ไอตัว เปิดหัวไปล่วงหนึ่ง มีตัวมาเปิดหัวไปดิล่วงไปดิ ไอ้เยอะโอ้โหแม่งแตก บอกสามสองครับ มาดิล่วงไปดิ มีตัวโอ้โหโอ้โหแดงแป๊ด
Triple
เพื่อนเพื่อนเพื่อน สวัสดีเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้ว เดินแบบนี้นี่ผมรู้เลยรู้ชะตาขาดตานี้ว่าเราเราสุ่มทีมเราเจอใครนะครับผมเราเจอนะครับผมนี่นะครับอดีตแชมป์โปรลีกนะครับผมดูนะครับนักแข่งเรานะนักแข่งดูดินักแข่งเขากำลังทิ้งหมวกนะนักแข่งเรานะครับดูดิดูดิ ไอ้เพื่อน โอ้โหโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเอาเอาทำไมยิงเอาเอาเอาทำไมเล่นงั้นนะโอ้นักแข่งทำไมเราเล่นแบบนั้นนะนักแข่ง เอ้ยเอายังไงยังไงเอาเขายิงอะไรอ่ะเอาเขายิงอะไรอ่ะเอาเขายิงอะไรอ่ะ ฮะอันนี้ผมอยู่แกรนมาสเตอร์นะเนี่ย อะไรวะอะไรวะเอาดึงเอาดึง เอาดึง เอาดึงเอาเอาเรียบร้อยเอาแตกแตกเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหอยู่แรงแกรนมาสเตอร์สุ่มเจอผู้เล่นใหม่อะไรวะเนี่ย เกินไป ไอ้มีตัวมาคุณผู้ชม โอ้โหแดงแป๊ดมาดิ
Dominating.
มีตัวข้างหน้าข้างหน้า ปาเลยไป ปาเลยไปมีตัวมาโอ้โหวิ่งแบบนี้เปิดหัวแดงแป๊ด
Unstoppable.
มีตัว โอ้ยลวงหนึ่งลวงหนึ่ง มาดิ มาดิเปิดหัวไม่ตายเปิดหัวไม่ตายมาดิ ล่วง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  ตายในวงยี่สิบแปดมาดิ เปิดหัวล่วงหนึ่ง มีตัวมาโอ้โหตายหนึ่งเฮ้ยท็อปร้อยว่ะยิงท็อปร้อยลงว่ะ หัวแตกล่วง ตายในวงยี่สิบเอ็ดนะเข้าไปต่อเปิดหัวไปล่วงหนึ่ง ล่วงสองหัวแตก โอ้โหแดงแปด ยำกำหม่อมล่วงหนึ่ง ยำกำหม่อมโอ้โหล่วงอีกหนึ่ง หัวแตกแดงแดง เปิดหัวไปแดงแดง ล่วง มาดิโอ้โหเปิดหัว เปิดหัวหนึ่ง เปิดหัวสอง มาดิ มาดิแตกสาม มาดิครับมาดิครับมาดิครับสามเม็ดมาดิมาดิล่วงมีเปล่ามีเปล่ามีเปล่ามาดิครับเปิดหัวไปดิ มาดิครับเปิดหัวไปดิ โดนโดนล่วง มีตัวมาดิมาดิโอ้โหว่าจะล็อกหัวสักหน่อย มีตัวมาโดนโดนหมดตี มาดิครับล่วงหนึ่ง บอกมาดิ โอ้โหเปิดหัวคมๆมาดิมาดิเอา เอ เค ชาร์จแม่งเลย มาดิครับเปิดหัว ไอตัวน่ะ หัวแตกโอ้โหแดงแดง หัวแตก มีตัวโอ้โหล่วงไปดิ ล่วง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  โดนโดนล่วง มาดิครับมาดิครับมาดิครับล่วงไปดิ ตายอยู่ยี่สิบหกนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมดแม็กหมดแม็ก มาดิมาดิล่วงหมด มาดิล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง มาดิล่วงโอ้โหไม่ตายไม่ตาย ล่วงสองหมดตี มาดิครับแตกหนึ่งหัวแตกแดงแดง มาดิแตกสองหมดตี ว้าไม่ตายเข้าสองร้อยยี่สิบสอง แตกหนึ่ง แตกสองโอ้โหไปร้าน เอฟ ซี ขอโทษครับ เอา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 เข้าไปสวย แตกหนึ่งมาดิมาดิมาดิ มาดิแตกสอง เปิดหัวไปล่วง ตอนนี้โอสามสามนะครับผม เฮ้ยโอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหบอกเลยว่า ดันดุดันไม่เกรงใจใครนะครับคุณผู้ชมหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย